สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งนะคะกับช่องซัมบายดีมีเฮงค่ะ ค่ะวันนี้นะคะตรงกับวันพุธที่ 2 ธันวาคม 2563 นะคะฮานอยเมื่อวานไม่ได้วางนะคะ พอดี ว่าจะลองเทสสูตรลองเจาะเป็นน้อยๆไปนะคะเพื่อนแล้วเมื่อวานผ่านนะคะทั้ง 3 นอย ก็เลยวันนี้จะลองมา วางแยกเป็นนอยไปนะคะ จะได้ มองเห็นมากขึ้นนะคะเพื่อน ค่ะก่อนที่เราจะไปดูนั้นขออนุญาตไปดูหวยงวดที่เรา วางกันไว้ก่อนนะคะ นี่ ค่ะ อันนี้ <laughs> ปิดหน่อย ค่านี้นะคะ รัฐบาลไทยนะคะที่ปอลงไว้นะคะ ปอให้ 4 กับ 0 นะคะ 4 กับ 0 นะคะ ให้ 04 05 03 นะคะ ของเราเข้า 48 และ 49 เลยนะคะเพื่อนวาน เข้าทั้ง 48 และ 49 เลยนะคะ ถ้าเกิดมีเพื่อนคนไหนได้ตามก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเพื่อน ได้วิ่ง 4 ด้วยเมื่อวานได้วิ่ง 4 ทั้ง 2 เด้งเลยนะคะ แล้วก็ได้ 84 ล่าง 94 บนนะคะ ได้ตัวกลับนะคะเพื่อน ค่ะ 3 ตัวล่างก็เฉียดไปอีก 1 แต้มเหมือนเคยเลยนะคะเพื่อน ค่ะเดี๋ยวไว้งวดหน้าเราค่อยมา ดูกันใหม่นะคะว่าปอจะได้เลขอะไรนะคะ ค่ะเราไปดูฮานอยกันต่อนะคะ ค่ะฮานอยนะคะของวันที่ 2 นี้นะคะ ตรงกับวันพุธนะคะ ปอจะขอทำแยกเป็นนอยๆไปดูนะคะ เพราะเมื่อวานนี้ที่เทสผ่านอยู่นะคะ ค่ะรอบพิเศษนะคะ ปอให้เด่น 7 กับ 5 นะคะ รอง 3 เด่น 7 5 รอง 3 นะคะเพื่อนๆเลขเจาะนะคะ ให้ 50 51 54 56 75 74 70 71 76 30 31 34 35 และ 36 นะคะของฮานอย ฮานอยช่วงนี้จะออกเลขซ้ำๆวนไปวนมานะคะ ลูกน่าจะเป็นติดขี้มือ <laughs> คนวาง ถ้าเป็นดิจิตอลก็น่าจะระบบติดขัดแล้วนะคะเลข ค่ะเพราะออกตัวเดิมตัวเดิมตลอดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็รอบธรรมดานะคะ ให้เด่น 3 6 รอง 0 นะคะ เด่น 3 6 แล้วก็รอง 0 นะคะ ค่าตัวเจาะนะคะให้ 30 31 32 35 36 60 61 62 65 66 01 02 05 07 นะคะ ค่ะ และรอบ VIP นะคะ ได้เด่น 6 กับ 1 นะคะ รอง 2 6 1 รอง 2 นะคะ ตัวเจาะก็มี 60 61 63 65 10 13 12ปอเขียน 13 ซ้ำนะคะเพื่อน โอเค โทษทีนะคะเพื่อน ปอเขียน 13 ซ้ำปอเขียนอะไรผิดไปหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวนะคะ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น 1 ขอเปลี่ยนเป็น 17 แล้วกันนะคะ ของ VIP ทำไมปอถึงเขียน 13 ซ้ำ น่าจะออกอีกค่ะ แบบวันนั้นเขียน 25 52 ออก อันนี้เป็น 17 แล้วกันนะคะ ไม่งามเลย โอเค ค่ะ เอาใหม่นะคะ VIP นะคะ ให้เด่น 6 รอ 6 กับ 1 นะคะ รอง 2 นะคะ ตัวเจาะมี 60 61 63 65 10 17 12 13 15 20 23 25 26 และ 27 นะคะเพื่อน ค่ะ ตัวรวมนะคะ รวมทั้ง 3 นอยนะคะ ปอให้ 1 5 และ 0 นะคะ ที่คิดได้มี 1 มี 5 มี 0 นะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะ ตอนเย็นว่า สูตรใหม่นี้วันนี้จะรอดหรือเปล่านะคะ ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแมงปอด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามดูกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าผลออกมาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ค่ะ ยังไงก็ติดวิ่งรูดไว้บ้างนะคะ เพื่อนเพื่อนเผื่อตัวเจาะ จะไม่เข้านะคะ ยังไงก็ลองติดวิ่งรูดหรือว่าถ้าชอบเลขตัวไหนก็ลองจับมา เล่นเอานะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับวันนี้ซัมบายดี มีเฮง ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีมีเฮงค่ะ